วังที่เมรุเราตกลงไปนี่ ลึกส่ำใดก็ตุ
16 ศอก
16 ศอก 8 เมตรอะนะ
ผู้ปากเป็นนี่นะ
โอ้ครับครับ
แต่ตู้มุนบ่ถึง
โอ้ตู้มุน
ได้เครื่องเดียวเปิดนี่ในแต่มันยังขึ้นบ่ทันนะ
โอ้
ใจว่ายาวนี่จะลงไปนะ
คือมันลึกหลาย
ลึก
เราจมลงใต้เพิ่นติตัว
จมลงใต้เพิ่นแล้ว
แล้วผู้ใดไปเอาเราขึ้นมาได้บ่นะครับ แบบใด
บ่มีคนลงไปแล้ว
โอ้
เราพูดขึ้นมาเองแล้ว
โอ้เนาะเราตู้ไปลี่อยู่จังไหนครับ เอา
อยู่ใต้ท้องรถนี่แหละ
โอ้
ใต้ท้องรถ
มุดเข้าไปใต้ท้องรถเลย
โอ้ แต่ว่ามันหนักใหญ่เลยมันถือรถนั่นใช่ไหม
ครับ มีบ่ครับ มีลงหลังคารถทึ่มมีบ่
แม่นบ่ แต่กระตั้งอ่ะ
โอ้มันบ่ถือเขาข่อยบ่ถือเขาเนาะ โอ้ไล่กาดไว้ตู้นะ
รถไถรถ
โอ้
ตัดรถ
คือว่าบักเหล็กหนักๆเหล็กหนาๆเนี่ยตู้มุดเข้าไปอยู่ใต้อันเพื่อความปลอดภัยนะตู้เนาะเรื่องระเบิดหินนะตู้
ระเบิดหินแต่ยังว่า ตึงตึงลงน้ำจมจำจำจำป้า <laughs> เม็ดทอกำปั้น
เขามีสัญญาณเตือนยังไงก็ตู้ระเบิดหิน
เตือนให้เขาเปิดวอ
เปิดวอ
เปิดที่แรกวอให้เขาเตรียม
เตรียมคือไปหาหมองลบ
ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ให้วางค้อนวางหยังต่อไปวางอาวุธที่เขาเฮ็ดจ้ะ
ครับครับ
เขาเจ็บอ่ะเที่ยสองนี่ก็เขาเทระเบิดบัด
เที่ยสองนี่คือเขาเรียบร้อยแล้วเขาหลบเรียบร้อยแล้ว
เที่ยสองนี่บ่มีคนนิ่งออกมาก็ระเบิด
สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อประมาณพ.ศ. 2521 นะครับเนาะมีการสร้างเขื่อนที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ซึ่งก็คือเขื่อนห้วยกุ่มนะครับเนาะคนงานหรือว่ากรรมกรก่อสร้างทั่วไปนี่ก็เอาคนในหมู่บ้านละแวกที่มีการสร้างเขื่อนนี่แหละครับหนึ่งในนั้นก็คือตุลอดนะครับเนาะเราสมัครเข้าไปเฮ็ดงานครับรายได้ดีว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่าเสี่ยงกับการระเบิดหินครับพี่น้องครับต้องระวังดีๆนะครับเนาะเพราะว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นครับ ซึ่งก็คนในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งไปเฮ็ดงานกับตุลอดครับพี่น้องไปฟังเรื่องราวนำกันนะครับเนาะว่าสิตื่นเต้นเป็นตาย้านส่ำใดครับพี่น้อง
ตู้ก็ได้ไปเฮ็ดน้ำเขา
ไปเนาะไปหลายคนอยู่เนาะ
บ้านเขาไปหลายคนเนาะตอนสร้างเขื่อนเนาะ
ตัววัดนี่ก็ไปนะ
ครับ
วัดแก้วนะ
มัน
ลุงหลานลุงหลานตู้นี่ตู้วัดของตู้สูตรโอ้ตู้วางสั่งตู้เล่ไปหลายเครื่องบ้านนะไป
คือว่ายังไงไปรับจ้างไว้ท่านเด้อไปเฮ็ดงานเนาะจากบ้านเขาไปเขื่อนห้วยกุ่มนี่ประมาณ4 กิโล5 กิโลย่างไป เป็นโศกเป็นหุบเขา
มันเป็นหุบเขาทุกทาง
โอ้เป็นหุบเขาสุดทางมันบ่ทันมีเขื่อนน่ะเนาะเป็นหุบเขา
มันหอมนะมันจ้องจ้ะ
โอ้สมัยที่ไปเฮ็ดงานเขื่อนห้วยกุ่มนี่เนาะคนบ้านเฮานี่เวลาไปเพิ่นไปนะครับย่าง
ยัง
ห่อเข้าไปน้ำ
พอเข้าไปรถมามอง ตาปอฟังนั้น
ไปเช้าเย็นกลับหรือจังไดครับ
ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ
โอ้ไป เช้าเย็นกลับนะครับเนาะอ๋อ
ผู้ที่กลับผู้ประกลับกันนอนหัน
โอ้ผู้ประกอบก็นอนหั่นแต่ตู้เด้
มา
โอ้ตู้กลับบ้านอ๋อ
ลังมือก็บ่มาลังมือก็ให้เพิ่นออกเข้าไปให้
แสดงว่าแต่ก่อนนี่ทางไปได้เกือบถึงเขื่อน
ไปได้ไปฮอดหินหาวใหญ่ไปฮอดหลั่งเคียนบ่
โธ โอ
เขาลง้ทุนไถบ่แม่นหน่อยรถแทรกเตอร์ไถเจ็ด
เพื่อมารับคนงานได้น่ะแม่นบ่โอ้มารับซุมื้อ
มาหับเสมอ มื้อแลงก็คันเขาบ่ติดงานที่เขาก็ ขึ้นนั่นมาส่ง
<laughs> ปีน้ำท่วมใหญ่นี่2521นะตู้เนาะ
21น่ะ
ครับ แล้ว
ปีนั่นแหละ
เขื่อนห้วยกุ่มนี่พอน้ำท่วมแล้วเพิ่นจะเฮ็ดเขื่อนติตู้
น้ำเขามาปีนั้นแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้
โอ้
เขามาปีนั้นนะแต่เมื่อไหร่ฝนมันตกเขาทั้งได้ไถได้หยังเมื่อไหร่ฝนตกเขาก็บ่เฮ็ด
ว่ายังไงที่น้ำท่วมนี่กับไอ้เฮ็ดเขื่อนนี่กำลังเฮ็ดเขื่อนอยู่แล้วน้ำท่วม
กำลังเฮ็ดกำลังลงมือ
โอ้แล้วน้ำมา แล้วพวกตู้อยู่จังไดบัดนี้
เมื่อไหร่ เอาบักตัวก็อยู่วงเส้นละ
แต่ว่าน้ำมันก็บ่ได้ท่วมพวกตู้แต่มันมาท่วมหนักอยู่ทางใต้พี่
บ่ ทางใต้พี่
โอ้ครับครับตู้
บัดนี้น้ำมื้อนี้ฝนตกจังมันคืมจับคืมบ่ได้เลยตกรถ จ้ามาพกตัวก็ว่านอนเล่นนั่งเล่นเขาคำหมดเวลาก็ไปปั๊มบัตรนักอะนอนพุ่นผู้บ่มา
โอ้ปั๊มบัตรสมัยตะกี้นี่บ่ธรรมดาเด้อ
ปั๊มบัตรว่า ปั๊มบัตรปั๊มออกกาออกกาเข้ากาเข้ากาออก
โอ้โธ ตอนนี้ผู้เสียชีวิตเราซื้อ
ชื่อตาน้องผู้เดียวบ้านน้อง
โอ้บ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ
น้องผู้เดียว
เราไปหลบอยู่ใส่ตู้จังได้เสียชีวิตนะครับ
อยู่ป่าเต้น
ถ้าเต้นหนาบ่ครับ
เต้น เต้นแบบของอาจารย์น้อยนะอาจารย์บ้านเขานะวัดบ้านเขานะ
โอ้เต้นโอ้ครับ
เต้นนั่นนะเขาไปกลางไว้
คือว่ายังไงหลบอยู่ในเต็นท์นี่ บ่แม่นว่าที่ปลอดภัยเด้อเนาะ
บ่แล้ว
เพราะว่าหินมันลงมานี่ถ้าเป็นหินกลมๆก็อาจสิบ่เป็นหยังบ่ครับ
อันนี้มันเป็นโอ้มันหนักเนาะ
มันแหลมเนาะตัวเนาะ โอ้แล้วมันแหลมนำติตัว
แหลม ขาเต้นกันขาดเนาะ
แล้วมื้อนั้นตู้ไปลี้อยู่หม้องใดมื้อนั้น
มันนั่นอยู่หลวงปูน
ตัว
หลวงปูนตัวสั่งลุงล้านตู้สั่งตู้สั่งสั่งตู้วัด ตู้วาง ตู้เล่สั่งตู้เล่ห้าคนเหมือนกัน
ไปลี้อยู่โรงปูน
หลวงปูนเนอะ
แล้วมันมีหม้องลี้บ่ครับโรงปูนน่ะ
มีหรอหลวงปูนนะจึงเขียนเจ้าสิล่ะ
โอ้โอ้ว่ายังไงก็คือเฮามีหลังคาลี้ดี
เอาปูนมาไว้ถึงเสียนะบ้านเจ้าเสีย
ครับ
ว่ากับมันนั่งรีอยู่เนี่ย
แล้วตาผู้เพิ่นเสียเพิ่นอยู่ในเต็นท์
ในเต็นท์
เรามีหมู่อยู่บ่เรามีหมู่อยู่บ่
ในเต็นท์น่ะ อยู่กับฝั่งตู้สุด
โอ้นอกจากเพิ่นมีคนเสียชีวิต คือเกี่ยวกับระเบิดหินเนาะตัวเนาะ
ระเบิดระเบิด
เรายังมีแบบใดก็ตัว
ตกน้ำ
ตกน้ำโอ้เขื่อนนี่เว้าง่ายๆ
ลอยน้ำนะลอยน้ำเอาของไปมู่นะ เลยจมไปเลย
แล้วเห็นศพบ่ครับ
บ่แล้ว
หายไปเลยน่ะตู้
หายไปซื่อรอผู้ก็ผู้หายไปซื่อ
เอามาสร้างมาเลยฮะ
นั่นผีละกิน
โอ้
บัดนี้มาถามว่าไอ้รถฟังนั่น โค้งจากพุ่นมาหาหมู่มันแกอันนี้ร้อย แต่ว่าแกเอาไม้ดิ เอาไม้คีบขี่ได้แหละ
บ่แม่นเพิ่นลักกลับบ้านกับหยังตู้บ่มีผู้ใดเห็นเราเลย
บ่ ของก็อยู่หั่นซุ้มเพิ่นน่ะ
คือว่ายังไงหมู่มาทางนึง หมู่มานำทางรถ แต่เรานี่ลอยข้ามมา
เออบัดนี้อันนี้นำหามา นำหาว่า ถามว่า มาหามึงแล้ว เห็นเที่ยวเดียว เที่ยวสองบ่เห็น ก็เลยตัดไม้ ตัดไม้สางสองลำ คีบขี้ตะแล่น่ะ ลอยวะน่ะ ขี่ไม้
แพน่ะติ
เออ เอาใส่ขี้ตะแล่เนี่ย
ครับ ครับ
ลอยขาดีดมันก็มาได้นะ มาหาหมู่ถามหมู่ว่า เห็นรอบเดียว รอบสองบ่เห็น
แล้วเราก็หายไปเลย
หายไป
บ่มีใครเห็นเลยนะ
หายไปเลย
เอ้า
โวยวายกันนะออฟฟิศอ่ะ
เอ้า เราก็บ่เห็นเลยครับ เช็คใส่บ่ได้เลย
บ่
โอ้ มาสั่งเอาอย่างเงี้ยแต่
รอให้จม รอให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
เอ้า
รอให้ฟูขึ้นหา
ครับ นี่หมายถึงตอนที่ตู้เว้านี่คือเขื่อนแล้วเสร็จแล้ว
บ่ ว่าซั่นแล้วบอกว่า
แต่ว่าน้ำมาขังอยู่
เออ
แล้วมันน้ำก็
ออกสปริงเวย์เนี่ย สปริงเวย์น้อยเนี่ย มันก็ระบายออกอะ
ครับ ครับ ตู้ครับ
ออกสปริงเวย์น้อยเนี่ย นั่นหลายที่เขาก็ปล่อยออกมา ปล่อยออกมา เฮ็ดไปนำ เฮ็ดไปนำ ปล่อยออกมา น้ำมันหลายก็ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาน่ะ
โอ้ เว้าเป็นตาย้านแท้
พอได้แล้ว พอได้แล้ว จั่งค่อยเอารถคันนั้นมาดิ
ครับ
ไต่หลังเคียนมันแล้ว
เราก็หาบ่พ้อเลย
บ่ ปึ๊ด บัดนี้โทร อันบ่แม่นโทรหรอก ไปถามพี่ถามน้องให้ฟัง ทั้งผู้ว่าไปลักไปบ้านก็บ่เห็น
โอ้ ว่ากลับ
แต่ทั้งพุ่นฝัน ฝันบ่ดีบัด ฝันว่าเขาไปแล้วนะ
เพิ่นคนทางใดบ่ครับ คน ตู้ฮู้บ่
พวกคนสุพรรณบ่
โอ้ ทางสุพรรณบุรี เดี๋ยว เป็นไงก็ตู้ได้เงินเท่าไหร่ก็ครับ เฮ็ดงานอยู่เขื่อน
15,000
15,000 โถ มัน โถ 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 ได้ โอติครับ โอทีนำเด้อ ล่วงเวลาเด้ คือได้หลาย
จักเขาให้จังได๋บ่ฮู้จัก
โอ้โถ
ใส่ซองผิดจังได๋ก็บ่ฮู้แล้ว
ใส่บ่ผิดดอกครับ ใส่บ่ผิด
หลังก็ได้ 15,000 ตู้ตังตู้แรกก็ได้ 15,000
โอ้ เมื่อใดบ่ได้เฮ็ดงานนี่ไปเฮ็ดหยังก็ครับนะ หากิน
หากินอยู่ หากินบ่ได้มา โอ้ ฝนตกน้ำหลายน่ะ เอาเบ็ดไปนำใส่อยู่กับหั่นละ
อยู่กับอันลอกเขื่อนนั่น
อยู่กับอัน
ใต้เด้ครับ ใต้หรือ
ใต้เทิง หินหาว อยู่หินหาว หม่องเณรตายน่ะ อยู่ฝั่งนั่นเด้
เออ เณรเป็นหยังครับ
เอา ไปกับอาจารย์ ไปฮับบาตรหลวงพ่อ อาจารย์ถ่าอยู่ฝั่งบ้านเฮา ไปฮับ เที่ยวแรกก็ไปได้ เที่ยวสองมาอยู่ เที่ยวสองแล้วได้หมื่น
หมื่นหิน
หมื่นหินก็เลยตกลง เรารอหน้าผา เราบ่ลงทางใต้ คันลงทางพี้บ่เป็นนี่ เราไปรอหน้าผา มองรู้จักว่ามันเลิกเด้
โอ้
ตกลงกัน ยงที่รถเนี่ย จมลง จมลง หลวงพ่อ ถ้าแม่นหลวงพ่อลงไปก็เอาฮับตายอีกละ
โอ้
ทั้งผ้าเหลืองผ้าหยังเอาม้างออกว่าซั่น
วังที่ว่านี่คือ
เรื่องเหรอ
หินฮาวติ หินมันหยังครับ
หินฮาว หินวังหินฮาวใหญ่
โอ้ ครับ ครับ หินฮาวใหญ่
หินบ่แม่นหินฮาวน้อยนี่ หินฮาวน้อยบ่มีวังเลย ว่าหินฮาวใหญ่จ้ะ
มื้อนี้สงกรานต์คนมาเที่ยวหลายเนาะตู่เนาะ
โอ้ หลายมื้อ
แสดงว่าน้ำเขื่อนห้วยกุ่มนี่ก็ฝีมือตู้คือกันเนาะ เป็นคนในเฮ็ดเขื่อนคือกัน
เฮ็ดคือกันนะ พู้นน่ะ
ครับ จน
เถิงโม่รอปิดอยู่เถิงพุ้น
โอ้ จนลูกจนหลานได้มาเที่ยวมาหยังซุมื้อเนาะ จากทั่วสารทิศเลยเนาะ
ครับ
มาเล่นน้ำเขื่อน
ขับลิฟต์อะ ลุงหลานเป็นผู้ขับลิฟต์นี่ขึ้นไปอยู่เถิงพุ้นน่ะ
ขึ้นไปเฮ็ดหยังครับ
ขึ้นไปโม่ เอาปูนขึ้นไปเทใส่โม่ปูน แบกปูนเทใส่อันรางอันนั่นน่ะ
โอ้ ครับ ครับ
รางปูนน่ะ
ครับ
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเล่าถึงความหลังเนาะครับเนาะ สมัยสร้างเขื่อนห้วยกุ่ม ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งตู้หลอดก็เป็นหนึ่งในคนงานที่ไปเฮ็ดก่อสร้างเนาะครับเนาะ ซึ่งเรื่องราวต่างๆ นี่ก็ได้ผ่านมา 40 กว่าปีแล้วนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับมื้อสงกรานต์พอดี มีคนมาเล่นน้ำใต้เขื่อนครับ ซึ่งก็คือเขื่อนที่ตู้หลอดลาวไปเฮ็ดนี่แหละเนาะครับเนาะ เขื่อนห้วยกุ่มครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ